7580
สลิงติ้งเมี่ยนปะครับ
2ไป
จังหวะแรกอ่อนแอนิดๆนะครับ โยกเบียร์ทำงานครับทีมงานเมี่ยนปะสลิงติ้งครับ รอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่องบ้องไฟ ช่องก้องคาสโนวาพาจวดนะครับผม วันนี้มาถ่ายคลิปสวยๆพี่น้องได้ดูกันนะครับสำหรับ คนรักบั้งไฟนะครับผม บั้งไฟไล่โควิดนะครับ ขอให้โควิดหมดไปจากบ้านเรานะครับผม ลุ้นความเบาครับทีมงาน เมียนประเมียนประสริงติ้ง ยังเบรกยังเบาเหมือนเดิมครับ โอ้ยสูงสูงอาจารย์ มีไหม ขยับขยับตัวหน่อยแห้ง
ของเมียนปลานะครับพี่น้อง
นั่นเรือแมบเรือแม่อยู่พุ่น
ครับเป็นใบตาเกินก็รับพอดีเลยอีบัวเอ้ยเมียนปลาเอ้ย
ยังเนียบยังเมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมงานเมียนประครับ
หมุนมา
สริงติ้ง
จะเบิ่งกันไป7580
อย่าลืมนะครับ FC ก้องคาสโนวาพาจวดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ให้กำลังใจ FC คนรักบั้งไฟด้วยกันนะครับผม ผมก็จะลงคลิปสวยๆให้พี่น้องได้ดูนะครับ
ยังบ่ต้องมีตำแหน่งเลย เขียวมาตลอดครับ สลับหางครับของเมียนปลานั่น ทำเวลาเรามาเอาพอทำเวลาแล้วครับพี่น้องครับตรงแล้ว แต่ว่าได้ถือว่าเสียหายมากมายนะครับพี่น้องครับ มีโตมีหมุนมาที่กันครับโจโจก็ยิงจริงเลยแหละ ของเมียนป้านั่น พื้นเดียวมาตลอดครับ
ปลาพื้นเดียวตลอดนะครับผมทีมงานเมี่ยนประนะครับ
หาครับพี่น้องครับของเมียนป้าดูกันไปเบิ่งกันไป สลับหาครับพี่น้องครับของเมียนปลานั่น
ผ่าน200แล้ว
ก็เพิ่งจะผ่าน200เอง เอาตำแหน่งเอาป่าพื้นเดียวแล้วพี่น้องจะเลี้ยงพี่เด้อตัดตั้งปลาดูตัดตั้งนั่นแล้วเลยครับพี่น้องนี่ จับของเมียนปลานะครับ ตัดไปอยู่ในตำแหน่งเอาป่าพื้นเดียวมาเลย ตัดย้อนตัวละมา ทำเวลาครับพี่น้องครับยังไม่ได้ว่า
ยังทำเวลาเบาๆนะครับทีมงานเมี่ยนป้านะครับ
ของเมียนปลานะครับพี่น้องดูกันไปเบิ่งกันไป สี่บังแล้ว40ผ่านได้ ของเมียนปลานะครับพี่น้อง ทำเวลาแล้วนะตัดปัญหาครับพี่น้อง ว่าเบาครับว่าได้
ประมาณ
สลับหางครับพี่น้อง
30-40 องศานะครับตอนนี้ครับ
เอาจุดเป็นกลางนะครับพี่น้องกำลังหางขึ้นมาสัมพันธ์แล้วของเมียนปลานะครับ60ผ่านได้ ตัดสลับหางครับของเมียนปลานะครับพี่น้อง วันนี้ตาทุกขีดเฉลียงทางขึ้นนะครับพี่น้อง
ขีดเฉลียงเป็นทางนะครับ
สลับหางครับของเมียนปลานั่น70ก็ผ่านไป ทำเวลาครับพี่น้อง ครับ80สบายสบายเลยนะ ตัดย้อนต่อครับพี่น้องครับของเมียนปลานั่น ทำเวลาแล้วมาพื้นล้วนๆแล้วมาเลย
พื้นหลัวๆนะครับ
จัดไป ตัดเอาละพวกเราเวลา290วินาที
290 คะแนนนะครับทีมงานเมียนปะนะครับ